Your name?
ที่เด่น
What your name? คนดังเจ๊ะบีลังครับวันนี้เราพามาพบคนดังเจ๊ะบีลังเชื่อไรวะเชื่อไรวะ
ฮะ
เชื่อไรวะ
ไม่ดิ้น
บีดิน
ครับ
บีดิน เออแถวแถวนี้
ไม่เล็ก
นี่คนคนใหญ่คนโตทีนี้เออกินลูกชิ้นไหมกินลูกชิ้นไหม
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ เดี๋ยวตำรวจจับฟัน
ฮะ
กินลูกชิ้นไหมหนังก้อนหนังก้อนหนังก้อนเอาหนังหนัง
ดำ
ลูกชิ้นลูกชิ้นเลยอ่ะ เอาบีดินเอาบีดินเอา อ่าบีดินบีดินมากันมากันมากัน อ่า อ่ากินกินกินบีดินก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 ิน อ่า นี่ Sedap. อ่า ร้อยไหมร้อยไหม
อะไร
ร้อยอ่าร้อยร้อยร้อยทีนี้ว่าพลือ
งา
อ่า อ่า sedap
เอ็ด
ฮะ
อืม
Sedap.
เดี๋ยว
ฮะ
จะ
ฮะ
ฮะ
อาเจ บีดินสุดเบอร์ไหมบีดิน
เบอร์
สุดเบอร์ไหม
เบอร์
ดังๆเลยสุดเบอร์
เบอร์
สุดเบอร์
ฮ่าฮ่า
อาเจ ลุงตู่เป็นไงบ้างลุงตู่
ฮะ
ลุงตู่
ลุงตู่
อ่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบาย
ชอบลุงตู่ไหม
ครับ
รักลุงตู่ไหม
รัก
สุดเบอร์ไหม
เบอร์
อ่า
วันวันก่อนวันก่อนคสชมาใครไปปิดใครไปปิดโทรทัศน์วันก่อนนี่
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่ว่า ชอบทักษิณไหมชอบทักษิณไหม
คสชมาปิดประตู
จะจะ
อ่าชอบลุงตู่ไหม ชอบลุงตู่ไหม ชอบใครมากกว่า
จะตุน
ชอบใครนะ
ตุน
ตุน ปั้นหรือเราตุนล่ะ
ฮ่า
สุดเบอร์ยังบีดิน